ยายตาพัทยาจ้า <laughs> มื้อนี้ยายตากับพากินคือเก่าจ้ามื้อนี้พากินคือเก่า มาอยู่หลังบ้านจ้ะหนึ่งหน่อไม้จ้ะหนึ่งหน่อไม้นี่แหละยายก็หนึ่งฟืนจังซี่ล่ะค่ะ หนึ่งหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นหน่อไม้ก็เอาหน่อไม้มาจากสวนล่ะยายมาพามาเนี่ยเฮ็ดกับข้าวส่วนมากเฮ็ดแบบนี้ล่ะค่ะคันหนึ่งคันหยังก็สิ เอาหน่อไม้ออกพุ่นควนหวนๆอยู่ หน่อไม้หมกหน่อไม้ออกค่ะเบิ่ง โอ้ยคือฮ้อนแท้เนาะเดี๋ยววางไว้ก่อน โอ้ย ตก จ้ะวางไว้วางไว้ วางไว้ก่อนสิเอาออกหมดจ้าหนึ่งหลายแล้วหนึ่งตั้งมื้อเช้านี่มันสุกดีแล้ว สิใส่ไปแต่ใส่บาตรน้ำ เอาออกแล้วนะคะถาดหนึ่งนี่ถาดที่สอง ได้ไป เดี๋ยว18หมก จ้ะเบิ่ง ฮ้อนจ้ะนี่ แซ่บแซ่บยายซิมแล้ว <laughs> หมกบ่งามดอกค่ะนี่หมกตามประสายายตาละห่อหมก เนี่ย แต่ว่ารสชาติใส่ได้ซิมแล้ว <laughs> เอาออกไว้หมดแล้วเขาจังออกไปกินเอาไปกินข้างในบ้านจ้ะคือฝนสิตกนี่ล่ะเลยสิฟ้าวเอาออกไว้ก่อน มันเทียนเสียไอ้ยาวๆจ้ะนี่ล่ะจ้ะ หมกหน่อไม้ หมกอันหมูสามชั้นหน่อไม้ยายตาเฮ็ดมื้อเช้านี้ หน่อไม้จากสวนยายนี่ล่ะค่ะหมกปลาค่ะเฮาไปกิน ในบ้านปลาฝนล้นยายก็เข้ามากินหิวข้าวจ้า เปิดไว้แล้วห่อหนึ่งเดี๋ยวยายก็สิเปิดอีกก่อนกินข้าวกับ น้ำเจียวน้อยจักน้อยโอ้นี่เลยค่ะน้ำนี่เด้สิกินข้าวแซ่บบ่แซ่บอิ่มบ่อิ่มก็ต้องมีน้ำพร้อมน้ำดื่มแม่มอดจ้าสะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยนะคะ นี่ใส่เสียผิดแล้วใส่เพียบแล้วก่อนกินยายก็สิกินน้ำขวดน้อยซะก่อน แก้วน้อยก็จะกินแก้วใหญ่ ยายว่าสินั่งกินข้างนอกก็เลย ป๊อปไปก่อนถอยก่อน ป๊อปป๊อปไปก่อนไปก่อน ย่านฟ้าค่ะยายหยอดน้ำปลาแดกจักหน่อยก่อนค่ะกินนั่น โอ้ยมาย่านฟ้าฮ้องฝนสิตก นี่แหละจ้าเนาะมัน เปิดจักสองหมกกันนะฮ้อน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 เบิ่งค่ะ3 6 7 8 9 10 11 12 13 14 16ห่อ <laughs> เปิดได้หลายยายเห็ดเพียนหยอดน้ำปลาแดกน้ำแม่ เบิ่งหมก เปิดจักสองหมกค่ะย่านบ่อิ่ม <laughs> กินหลาย มักมักคักหมกหน่อไม้ยายตา จนได้ เบิ่งนะคะตาแซ่บเนาะ หมูสามชั้น ใส่ลูกโดดน้ำจ้ะใส่ลูกโดดน้ำอุ้ยหอม ยายตำกระชายหัวกระชายใส่กับอันผิวมะกรูด ยายสิมักกับข้าวที่ตำเครื่องแกงนี่สิมักใส่อัน หัวกระชายกับผิวมะกรูดไหมคะ มันสิหอมหอมแซ่บ แซ่บหินหิน นี่หยอดน้ำปลาแดกพร้อม เพราะว่าเฮ็ดเพียย่านเค็ม คนที่บ่มักปลาแดกอะบ่ได้ใส่หลายเท่าใดยายมักปลาแดกยายก็สิเอาน้ำใส่หยอดจักหน่อย เป็นปลาแดกขวดค่ะ แต่ว่าตอนเฮ็ดเป็นเฮ็ดปลาแดกกัน เจ้าของเฮ็ดเอง ใส่ตอนปรุง มาค่ะมากินนำกันอุ้ย เสียงโอ้ยมาฮ้อนแท้ แซ่บอีหลี นัวคัก สุดยอด เฮ็ดเองแซ่บเอง <laughs> แซ่บอีหลี ข้น เข้มข้นมาก ไปกินไปกินใส่สิว่าแซ่บเด้อนี่แซ่บแซ่บอีหลี พริกแกงยายก็บ่หั่นยายก็บ่ปั่นเลยค่ะยายอัน ยายตำเองดังโปกโปกโปกซะเสาๆ พริกแกงยายก็ใส่พริกแห้งพริกแห้งนะครับ พริกแห้ง หอมกระเทียม ตะไคร้ ตะไคร้หั่นผิวมะกรูด กระชาย โอ้ยหมากัดกัน นี่หมากวนฟ้าฮ้องค่ะย้านฟ้าหมาย้านฟ้าหมายายตาย้านย้านฟ้าจะว่าเป็นหยัง ย้านย้านจนสั่น คุณเจ้อไป ทุกคน ย้านจนสั่นดืดๆๆๆ ลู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 เวลาฟ้าฮ้องยายต้องอยู่นำตลอดมีคนอยู่นำคันซั้นเขาสิย้านเสียงแล่น แล่นอ้อมบ้านแล่นหยังอยู่ย้านคักฟ้าฮ้อง แม่นผู้อื่นย้านฟ้าฮ้องคือหมายายตาบ่ย้านคักจนเหี่ยวแตกนั่นล่ะนั่งกอดกันอยู่ห้าตัวนี่ย้านคักว่าทันได้เท่าใดว่าทันได้แฮงคัก มาสุบลงความเข้มข้นใส่กะทิน้ำจากกะทิหน่อยคนน้ำยานางมันแซ่บหน่อไม้อ่อนนะยายก็นึ่งเองนึ่งแบบนึ่งหน่อไม้หน่อไม้กิมซุงนะคะยายปลูกไว้ว่ามัน700ก็กอไว้อยู่สวนนี่นะปรุงพอดีแซ่บไข่แซ่บคักส่วนมากยายเฮ็ดคลิปอาหารบ่ใครเฮ็ดวิธีเฮ็ดค่ะคิดว่ายายส่วนมากยายกินมีแต่อาหารพื้นๆเป็นอาหารอีสานบ้านเฮาจั่งซี้ล่ะไผก็สิเฮ็ดเป็นเกือบหมดทุกคนเนาะยายก็เลยว่าบ่เฮ็ดคนไทยเพิ่นก็คือสิว่าเฮ็ดดอกมันเฮ็ดยากมัน <laughs> เพิ่นคือสิว่าใครเฮ็ดดอกเฮ็ดกินก็เพิ่นก็สิซื้อกินเอาเนาะยายเลยบ่ได้เฮ็ดวิธีลงวิธีเฮ็ดนำที่ยายลงคลิปลงหยังที่กินยายเฮ็ดเองหมดนั่นแหละเฮ็ดเองเฮ็ดแล้วๆก็ยังเอาเข้ามากินแซ่บคักแซ่บกว่าติ๊กเตียที่เฮ็ดมา <laughs> แซ่บอีหลีนัวเครื่องปรุงมันพอดีเฮ็ดหลายๆก็คือจะกะได้ถูกแท้ยายซิมน้ำแตะก่อนค่ะอันชิมตอนบ่ทันได้นึ่งล่ะเอามาแตะก่อนว่ามันเค็มมันจางมันเค็มบ่พอดีบ่แซ่บคักยายเฮ็ดแต่ละเที่ยยายกินแต่ละ 4-5 ห่อเด้ <laughs> กินผู้เดียว 4-5 ห่อ แล้วก็แซ่บ แบ่งกันกิน นี่ก็สิให้หลานให้ไปกินนำ แซ่บ ให้นางให้ไผไปกินนำนี่แซ่บแซ่บ มัน แซ่บครับ กินคำใดก็แซ่บนัวคำนั้น ปลาแดกแซ่บบ่หึปลาแดกนัวบ่หึ แกเพิ่งเปิดอันไหเปิดไหมื้อแรกเปิดไหปลาแดก ลืมบอกมีข้าวเหนียวสารคามพร้อม <laughs> หิวข้าวหลายลืมบอกว่าข้าวเหนียวก็มี จกกินปับปับปับอยู่กินจนเกินกล้องแล้วจังว่าลืม <laughs> พอแล้วนะ เป็นตาจอยไปหนาเถอะยายตาเนี่ย <laughs> จอยคักๆเฮ้ยแซ่บ เขาคำน้อยๆกับหลายๆมันจึง ได้ใจ แซ่บ เปิดหอม ใส่ลูกโดดพร้อม แซ่บ จัดสูตรใจจุใจ หอม สามห่อสามห่อ กินเจอหอมบ่ล่ะ เวลาหอมเต็ม หิวอ่ะ มีอาหารหนูแล้วข้างนอกคือว่ากิน คือว่ากินข้าวข้าวต้มใส่ไก่คือกันของหนูกับไก่คือกัน แซ่บหลาย มาเนี่ยขยับมาใกล้ๆนะ โอ้ยฟ้าวฟ้าวฟ้าวฝนตกเลย เอาเด้อค่ะเด้อ ยายสิได้ฟ้าวไปเก็บของข้างนอก แห้งแล้ว บ่ทันได้อิ่มตำค่ะเดี๋ยวแต่ว่ายายขอตัวสักก่อนเด้อค่ะเด้อ ไปเก็บอันเสียก่อนตากเสียไว้ ฝนลงเม็ดแล้วเม็ดลงหลายแล้ว จ้าอิ่มแซ่บๆอย่างนี้ก็ตามด้วยน้ำดื่มแมมมอสนะคะ น้ำดื่มสะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยจ้า อันนี้มีตั้งใส่หน่อยเนาะค่ะใส่หน่อยนี่ใส่กลางใส่ใหญ่ค่ะ3ขนาดจ้ะ โอ้ยอิ่มแซ่บมีแห้งคักแซ่บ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 อีหลีอ้อหรอ <laughs> โอ้ยเฮ็ดเองแซ่บเองอีกแล้วยายตาเฮ็ดหยังก็แซ่บ เฮ็ดหยังก็แซ่บเพราะว่าเจ้าของเฮ็ดเองแซ่บเองเนาะค่ะผู้อื่นจะว่าสิแซ่บบ่แซ่บก็บ่รู้จักก็บ่รู้ <laughs> แต่ว่าก็แซ่บนั่นล่ะแซ่บมันเข้มข้น เครื่องเอ้กับข้าวคัน ขี้คร้านตำพริกแกงคัน บ่ถึงเครื่องมันก็บ่แซ่บอันนี้ยายตำมาใส่โคกหินตำอยู่หั่นน่ะปกๆๆๆมีเครื่องบดก็บ่บดก็ตำเอง จ้าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นแซ่บคักแซ่บเนี่ยขอบคุณอาหารจ้า ขอบคุณอาหารหลายๆข้าวปลาอาหารแซ่บ จ้าคันมักจั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตานี่เด้อค่ะเฮ็ด ม่วนๆเบิ่งม่วนๆจ้ะค่ะอย่าสะเบิ่งซีเรียสซีหยังเบิ่งม่วนๆไป เบิ่งแก้ เซ็งแก้เครียดแก้หยังไปล่ะ อันคันมักก็เบิ่งคันบ่มักก็จั่งข้ามไปช่องอื่นเด้อค่ะคันมักก็ นั่นล่ะซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาเนาะสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิป หน้าต่อไปจ้ามื้อนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะเด้อฝนตกยายสิฟ้าวไปเก็บอัน ผ้าเก็บหยังจ้าแค่นี้เด้อค่ะเด้อจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะบ๊ายบายค่ะ